ส่งงานครับ Honda Accord Gen 8 เครื่อง 2.0 นะครับ ล้อขอบ 18 คันนี้ทรงสวย สวยได้แหละ รอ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  เพราะผมเองก็ขับ Gen 8 เหมือนกัน <laughs> อ่ะ คันนี้เป็นงานแก้ remap จากที่อื่นนะครับ โอเค ดูเสร็จเรียบร้อยแล้ว คันนี้โดนล็อกไฟล์ไปด้วย แก้ไขเรียบร้อยนะครับ อ่ะกับ F ratio เหมือนเดิม จูนถนนครับ ฝนเพิ่งหยุดไปได้สักพัก จูนถนนจริงทุกคันนะครับ คันนี้ Accord Gen 8 2.0 ไป remap มาจากที่อื่น เจ้าของแจ้งว่ากินน้ำมันมากนะครับ กินน้ำมันดุเลย โอเค เราปรับให้ ตอนแรกมีปัญหานิดหน่อยเรื่องไฟล์ แต่ไม่เป็นไรครับ ทางผมแก้ได้ ไฟล์เขาโดนล็อกมา ก็คือที่เดิมเขาล็อกไฟล์ไว้ อ่ะ ตอนนี้ผมก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ โอเค รอบเดินเบา สูง แต่คันนี้มีปัญหาเรื่องยางเส้นเครื่องด้วยแหละนะครับ ยางเส้นเครื่องเริ่มสั่นแล้ว ล้างลิ้นไปด้วยเมื่อกี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน เครื่อง 2.0 Gen 8 ล้อ 18 2.0 ไม่ได้อืดอย่างที่พวกคุณคิดครับ เปิดแอร์ ใส่เกียร์ D ดูอัตราเร่ง0 ถึง 100กัน ไปเป็นไงครับ 2.0 นะครับ Accord Gen 8 ล้อ 18 ด้วย ลองดูครับ ลูกค้าที่ใช้ Honda Accord Gen 8 เครื่อง 2,000 ไม่ต้องน้อยใจครับ สู้ 2.4 ไม่ได้จริง remap ช่วยได้ครับ ถึงแม้เราจะไปฟัดเบี่ยงกับ 2.4 เขาไม่ได้ แต่ก็ขับสนุกกว่าเดิมเยอะครับขับได้เต็มสมรรถนะของเครื่องมันนะฮะ คันนี้จูนน้ำมัน e20 ด้วยนะครับ 2.0 Honda Accord ปี 08 ขึ้นไป น้ำมัน e20 เติมได้เลยนะครับ ไม่ต้องอะไร ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ที่มีปัญหาการเรื่องหัวฉีดตันเป็นเรื่องปกติครับไส้กรองหัวฉีดเป็นพลาสติกของเดิม ใช้ไปนานๆ มันมีอายุการใช้งานครับ แตกตันเป็นเรื่องปกติ ล้างเทสหายเรียบร้อยเปลี่ยนไส้กรองนะครับ น้ำมันไม่ผิดครับ จะใช้น้ำมันเบนซิน 95 เพียวๆ ก็แตกได้ตันได้เหมือนกัน โอเค ส่งงานนะครับ ขอบคุณครับ